พากันมาดักอยู่นี่อีกละ ก็เดี๋ยวว่าถืกลักพาโตอีกละ ซอกตะวานนี่พุ้น ออกมาไว้ ไปอยู่ในหยังหั่น บ่ย้านหวา ออกมาไว้ เฮ้ย เดี๋ยวถืกลักพาโตไปแล้ว หนาวแฮงว่ามาลีนอนอยู่นี่ คือว่าถืกลักพาโตไปอีกแล้ว <laughs> ซอกตะแลงวานนี่ ออกมาไว้ มา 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 เฮ้ย มา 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 เฮ้ย พุ้น อุ่นไว้อยู่ในหั่น มาไว้ ซอกเบิดแลงวานนี่ ก็เดี๋ยวเขามาลักเอาอีกละ ออกมาไว้ เฮ้ย โอ้ คักหลายเนาะ มาอยู่นี่เนาะ ออกมาไว้ มา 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 เฮ้ย มา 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 พุ้น คักเนาะ ลงมา ลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย มาไหม ยังแนมมึงหน้าอยู่ ลงมาเด้อ ลงมาเด้อ แมว ลงไป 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 ไปขึ้นเฮือนเขาเจ้าอยู่ ลงมา ลงมา นี่ คักหลายเนาะ มาอยู่นี่ ลง เห็นไหม